ที่บ้านใครมีแบงค์10 บาทรุ่นนี้บ้างครับแบงค์รับซื้อใบละ10,000 บาทรับซื้อแบงค์10 บาทรัชกาล9รุ่นนี้จ่ายสดทันทีใหม่ๆใบละ10,000 บาทขั้นต่ำใครมีแบงค์10 บาทรุ่นนี้ติดต่อผมด่วนเลยครับแต่ไม่ใช่ทุกใบจะขายได้นะครับฝากแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ
ทางช่องทางนี้ครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตัวจริงประเมินราคาฟรี 100% จ้าสวัสดีครับสวัสดีใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยใครดูอยู่ภาพเสียงคมชัดกดเลข1ให้ผมหน่อยนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณซื้อธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9รุ่นนี้มาที่ด้านหลังนะครับเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่5นี่ผมเชื่อครับว่า FC ของผมหลายๆท่านมีแบงค์10 บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านใครมีธนบัตร10 บาทรุ่นนี้ผมรบกวนพี่ๆกดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนะครับสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีพี่ประสิทธิชัยครับ
นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
นะครับอย่างที่บอกครับหาก FC ของเรานะครับมีธนบัตรแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วอยากจะขายพี่ๆจ๋าพี่ๆฟังผมนะธนบัตรที่เราตามหาเป็นธนบัตรที่มันมีอยู่เกือบทุกบ้านแต่มันหายาก FC ท่านใดดูอยู่นะครับแล้วมีแบบนี้แล้วอยากจะขายคุณติดต่อผมมานะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ
นะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับนะครับนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9หยิบขึ้นมานะครับเป็นธนบัตรรัชกาลที่9แบบที่12หาก FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีธนบัตรแบบนี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายคุณดูนะพลิกหน้าพลิกหลังดูให้ดีครับด้านหน้าเป็นธนบัตร10 บาทแบบนี้พี่ดูนะเก่าๆแบบนี้พี่ผมซื้อมา 3,500 พี่ดูเก่าๆมีรอยเขียนมีรอยอะไรเละเทะเลยผมซื้อมา 3,500 พี่คิดว่าแบงค์10 บาทขายได้ 3,500 เยอะไหมครับใครคิดว่าเยอะพิมพ์เยอะให้ผมหน่อยอ่ะมีแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายติดต่อเรามานะครับแบงค์เก่าเหรียญเก่าทุกชนิดเนี่ยแบงค์รับซื้อแน่นอนอ่ะใครมีกดเลข1นะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยระหว่างรอเพื่อนๆครับ FC จ๋าบ้านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญคุณติดต่อเรามาได้และมารับเงินสดนี่อย่างเช่นเหรียญนี้ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับซื้อทุกวันมีคนนำมาให้เราเช่าบูชาทุกวันครับขั้นต่ำเลยบอกเลยเหรียญละ 10,000 เนี่ย ขั้นต่ำบอกเลยครับแบบนี้เหรียญละ 10,000 บาทใครดูอยู่มีปุ๊บแล้วพี่ๆอยากจะปล่อยพระเครื่องเนี่ยคุณสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับ
ส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคาได้เลยนะครับ มีราคาเราจะรีบตอบกลับนะครับ
ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสียใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรนะครับใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋า อันนี้ขอฝากหน่อย วันก่อนซื้อทีเดียว3เหรียญเมื่อวานซื้อทีเดียว3เหรียญคือเหรียญแบบนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูเหรียญอะไรเอ่ย สวัสดีพี่หนูจีนครับสวัสดีครับพี่ดูครับนี่คือเหรียญ50ตังค์ครับรัชกาลที่9เมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณลองดูครับจุดสังเกตความแพงครับ ใครตาดีเห็นปีพศของเหรียญพิมพ์บอกผมหน่อย ใครตาดีเห็นปีพศบนเหรียญพิมพ์บอกผมหน่อยครับว่าเหรียญ50ตังค์เหรียญนี้ปีอะไรครับ นะครับขอบพระคุณครับนะครับส่งพระเครื่องมาแล้วทางไลน์เดี๋ยวดูให้นะครับไม่ตอบกลับคือไม่มีราคานะครับแต่ต้องส่งให้ถูกนะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋าเห็นไหม ดูนะครับเหรียญ50ตังค์เหรียญนี้ครับถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2530 และ มีการเล่นหาสวัสดีน้องชิงเอ๋อครับสวัสดีน้องชิงเอ๋อจากสิงคโปร์จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีการเล่นหาพี่สวยๆบอกเลยนะขั้นต่ำอันละหมื่น 11,000 12,000สวยๆนะครับขั้นต่ำอันละ10,000 11,000ถึง12,000ใครมีนะครับอยากจะขายคุณติดต่อมาเหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอนหน้าเหรียญเขียนแค่ พี่ๆดูนะครับ หน้าเหรียญของเหรียญนี้เขียนแค่50สตางค์พี่เห็นไหม บางคนมีอยู่เยอะสวัสดีพี่เบ้นบางบัวทองครับดูเถิดแบบนี้สหายเชื่อเรา ใหม่ๆเหรียญละหมื่น 12,000 13,000ใครมีแบบนี้นะครับแล้วพี่ๆอยากจะขายติดต่อมาปะพี่จ๋าเรามาดูแบงค์10กันนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9นะครับแบบที่12พี่ลองดูนะเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตรของพี่ๆขึ้นมาครับแล้วพี่ๆลองดูครับเอาความรู้เบื้องต้นก่อนไหม พี่เอาอย่างนี้ ใครมีแบงค์10รุ่นนี้ พิมพ์เลข10ให้ผมหน่อยเลข1กับเลข0ครับ พิมพ์เลข1กับเลข0ให้ผมหน่อยแล้วแชร์ไป แล้วแชร์ไปพิมพ์เลข1กับเลข0แล้วแชร์ไปครับ
นะครับ
1ใบแบบนี้ครับใหม่ๆใบละ 5,000 ใบละหมื่นใบละ20,000ครับติดต่อเรามาครับดูครับใครมีพิมพ์เลข1กับเลข0ครับขอบพระคุณครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ทั้ง2รุ่นนี้ขึ้นมาดูครับนี่คือแบงค์10 บาทที่หลายๆคนมีอยู่ครับ พี่แสงผมมีพี่เมธมีพี่ประสิทธิชัยมีครับมีอยู่แค่นี้เหรอ มีกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับพี่ๆดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วด้านหลังเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่5คุณจำผมไว้นะธนบัตรรุ่นนี้ครับจะมีอยู่2แบบ นี่ให้ดูแบบเบื้องต้นก่อนนะให้ดูแบบเบื้องต้นก่อนธนบัตรรุ่นนี้มันจะมีอยู่2แบบใครเห็นความแตกต่างพิมพ์บอกกันหน่อยครับ
นะครับพี่ๆท่านใดเห็นความแตกต่างช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อไม่พลาดนะครับ
ขอบพระคุณครับช่วยกันพิมพ์หน่อยครับนี่คือแบงค์10 บาทพี่เห็นไหมดูนะ มัน2ใบนี้มันแตกต่างกันยังไงครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วพี่ๆลองดูครับสวัสดีพี่เพชรสุดาครับธนบัตร2ใบนี้พี่ดูนะ มีทั้งแบบมีตัวหนังสือเห็นไหม กับไม่มีตัวหนังสือเห็นไหมครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย
นะครับพี่ๆท่านใดเห็นแล้วช่วยๆกันพิมพ์หน่อยนะครับ
นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่ดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วคุณลองดูจุดสังเกตความแพงครับ ธนบัตรรุ่นนี้ครับมันมีอยู่2แบบ ทั้ง2แบบคือแบบธรรมดา ย้ำนะครับสวัสดีพี่รัฐครับสวัสดีคุณรัฐยังลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่รัฐครับสวัสดีพี่นพรัตน์วงเวียนสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับอ่ะพี่ดูนะทั้งสองแบบ คือแบบธรรมดาที่มันมีตัวหนังสือปรากฏอยู่ที่ด้านล่าง แบบนี้เขาเรียกว่า120ปีกระทรวงการคลัง พี่ดูนะครับประกาศออกใช้เมื่อวันที่14เมษายน พุทธศักราช2538ทั้งสองแบบนี้คือแบบธรรมดา ย้ำทั้งสองแบบนี้คือแบบธรรมดาแต่ครับ พี่ดูธนบัตร10บาทใบนี้ครับ เก่าเก่า เก่าเก่าผมก็ซื้อ บางบ้านมีพี่รู้ไหมบางบ้านมีช่องจริงไหมจริงสิจ๊ะ อ่ะ นะครับบางบ้านมีหากคุณมีแบบนี้ ใหม่ๆเอามาขายเราใบละหมื่นครับแต่ก็อย่าลืมนะ FC อันนี้ขอฝากหน่อย ที่ต้องฝากเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับมี FC ของเราครับเดินทางมาเนี่ยนำแบงค์นำเหรียญมาเยอะมากแต่พี่ๆฟังผมนะ ก่อนที่คุณจะนำเหรียญกับแบงค์เดินทางมาคุณลองมองซ้ายมองขวาครับดูที่หิ้งครับหากบ้านคุณมีพระเครื่อง พระเก่าพระใหม่พระกุแบงค์รับหมดพระกล่องเนี่ยแบบเนี้ย แบงค์รับหมดและจ่ายด้วยเงิน
สดนะครับ
สดทันทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาท
เดียวนะครับ
ใครที่มีของอยากจะขายพี่พระกล่องเนี่ยพี่อาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านอยากจะขายพี่ต้องนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอบพระคุณครับอ่ะพี่ๆดูนี่เมื่อทุกคนหยิบธนบัตร10 บาทที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมาดู อ่ะดูนะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ1ใบแบบนี้ พี่ดูนะโดยปกติทั่วไปครับธนบัตรหากมีรอยปากกา ธนบัตรหากมีรอยขีดเขียน นะครับพี่ราคาของธนบัตรจะลดลงธนบัตร10 บาทรุ่นนี้ มีการผลิตที่มันเยอะ แบบที่มันธรรมดามีอยู่เกือบทุกบ้าน พี่ครับ FC ที่ดูอยู่เนี่ยถึงแม้จะน้อยนิดครับเขาถามว่าช่องจริงไหมครับ ช่องจริงครับ F นี่ไลฟ์สดได้นี่เจอกับผมสองพ่อลูก ช่องจริงไลฟ์สดได้จำแค่นี้ครับขอบพระคุณครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณลองดูฮะ พี่10 บาทแบบนี้หากคุณพบเจอที่มันเป็นแหนบหรือเป็นชุด ผมรับซื้อชุดหนึ่งเป็นแสนชุดหนึ่งเป็นล้านนะครับ ใครมีติดต่อมาครับขอบพระคุณครับนี่คือธนบัตร10 บาทครับด้านหลังเป็นรูปเสด็จพ่อรัชกาลที่5คุณเห็นไหมนี่ มีปากกาแบบนี้ด้วยเนี่ยสมอนแอนโกพี่เห็นไหม นี่อันเนี้ยหากเป็นแบงค์ธรรมดาเนี่ยเขียนแบบเนี้ยราคาไม่มีเลยนะ อย่าไปเขียนตัวหนังสือลงบนธนบัตรนะครับ บอกเลยนะอย่าไปเขียนตัวหนังสือลงบนธนบัตรนะครับแล้วพี่ๆดูครับแบงค์ใบนี้ครับถึงแม้จะเป็นธนบัตรที่มันเก่าแต่เรารับซื้อครับ อ่ะคุณดูซิธนบัตรใบนี้ สังเกตอย่างไรคุณดูซิธนบัตรใบนี้ ดูตรงไหนครับใครเห็นแล้วพิมพ์บอกผมหน่อยนะ สวัสดีครับขอไลค์รัวๆคนละ3ทีด้วยนะครับดูครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ด้านหน้า นี่ด้านหน้าครับพี่ใครมีติดต่อเรามานะครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านครับมาทางไหนลูก
นะครับ เดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับ
สาขาสี่ย่านเปิดทุกวันครับดูครับเมื่อพี่ๆหยิบธนบัตร10 บาทรุ่นนี้ขึ้นมาดูครับพี่ดูนะโอ้ขอบคุณพี่ตามิสาครับนะครับดูนะครับธนบัตรใบนี้มันมีความผิดปกติมันมีความหายากอยู่ที่อะไรครับ ที่อะไรครับที่ตัวเลขของธนบัตรพี่เห็นไหมนี่ คุณเจอแบบนี้แล้วเป็นสภาพใหม่ๆผมรับซื้อนะครับใบละหมื่นเนี่ยแต่ถ้าตัวหน้า พี่ดูนะ4งองูตัวนี้เป็น9งองูใบละ50,000 บาทนะครับ ใบละ50,000 บาทนะครับผมรับซื้อของพี่ๆแน่นอน มีแบงค์แบบนี้แล้วพี่ๆอยากจะขายพี่ๆติดต่อผมมานะครับอ่ะพี่ๆจ๋า capture ครับใคร capture แล้วกดเลข9ให้ผมหน่อย นะครับใคร capture แล้วกดเลข9ให้ผมหน่อย นะครับเซ็นให้คู่กับลายเซ็นตัวเองได้ไหมได้ครับก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกแต่ถ้าเป็นธนบัตรที่มันมีราคาเนี่ยราคามันจะหายครับพี่เพชรสุดาครับนะครับอ่ะ capture แล้วกด9ครับแบงค์แบบนี้ขายได้แน่นอนใครที่มีแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายก็ติดต่อมานี่อันเนี้ยขอฝากหน่อย อันเนี้ยขอฝากหน่อยแบงค์10ใบนี้ก็ใบละหมื่นเหมือนกัน เก่าๆก็ขายได้4-5 พัน พี่ๆดูนะครับให้ดูแบบเร็วๆนะเมื่อพี่ๆมีแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายอยู่ต่างจังหวัดขายได้ครับพี่คมทองครับพี่เห็นไหม ใบนี้มันพิเศษยังไงเนี่ยผมเขียนไว้ว่าพิเศษเนี่ยเพราะผมกลัวจะเอาไปใช้เป็นแบบธรรมดา นะครับผมกลัวจะเอาไปใช้เป็นแบงค์ธรรมดาใหม่ๆรับซื้อเหมือนกันนะครับใบละ10,000 15,000 20,000จุดสังเกตความแพงครับดูตรงนี้ครับ ตัวเลขเหมือนกันพี่เห็นไหม360 361ดูแค่จุดนี้เอง ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณพบเจอธนบัตร10 บาทผมบอกเลยนะแบงค์10 บาทรุ่นนี้คือธนบัตรวาไรตี้ที่มัน อะไรครับมันมีอยู่จำนวนเยอะมีให้เราค้นหาอยู่ตามบ้านใครที่พบเจอแบงค์10 บาทนะครับเป็นรูปเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับมีปุ๊บแล้วอยากจะขายพี่ฟังนะเป็นใบแบงค์ก็ซื้อเป็นแหนบก็ซื้อเป็นก้อนก็ซื้อ ใครที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาหากคุณมีปุ๊บแล้วคุณอยากจะขาย add ไลน์ตรงไหนลูก
นะครับ ตามหน้าจอได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ ส่งรูปประเมินราคาฟรีทุกชิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ส่งรูปประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับแต่ถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับมาได้เลยครับตามนี้เลย
นะครับ เดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านนะครับ
หาง่ายครับสะดวกปลอดภัยพี่ๆจ๋าฟังนะพี่ๆสามารถเดินทางมารับเงินสดได้มี FC ของเราหลายๆท่านครับที่คิดว่าของที่บ้านพี่ๆเขาเนี่ยไม่มีราคาแต่พอมาถึงร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนกลับบ้านอ่ะผมเห็นน้ำตาแห่งความปิติเนี่ยบ่อยมากนะผมพูดจริงครับบางคนผมตีไปปุ๊บน้ำตาเขาไหลอ่ะ แสบตาเอาไม่ใช่น้ำตาเขาไหลครับเขาบอกว่าเกิดมาบางคำนะ ฟังแล้วแบบ มันทัดเข้าไปในหัวใจเกิดมายังไม่เคยจับเงินแสนเลยโอ้โหคำนี้ มันจี๊ดเข้าไปอยู่ในหัวใจเอาเป็นว่า FC ท่านใดที่ดูอยู่มีของแล้วอยากจะขายคุณสามารถติดต่อเรามาได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคานะครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ
ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนไปพบเจอกับผมได้ที่ร้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮงๆรวยๆจ้า สวัสดีพี่สุรชัยจันงามนะครับแชร์แล้วขอบคุณครับพี่ชาย